ครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะร่วมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
ทหารของพระเยซูเจ้าจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมจงยืนต่อสู้หมู่มารร้ายร่างกายวายปราณก็ยอมทำลายความชั่วให้สูญไปด้วยฤทธิ์ของพระเยซู ออกรบชนะทุกครั้งไปเพราะมีพระคริสต์ช่วยสู้ ทหารของพระเยซูเจ้าจงเชื่อฟังพระวิญญาณจงให้พระองค์ทรงนำทางเหมือนแต่ซึ่งเป็นสัญญาณเมื่อเราต้องออกทำสงครามกับความเลวร้ายวุ่นวายเราก็มิใช่ไม่ต้องกลัวความชั่วต้องถูกทำลาย ทหารของพระเยซูเจ้าขอแรงจากพระบิดา เรี่ยวแรงมนุษย์ช่วยไม่ได้อย่าหวังพึ่งในตนเองอาศัยอำนาจพระดำรัสตรัสแล้วใครเชื่อมีชัยจงทูลขอด้วยความแน่ใจเพื่อให้สมน้ำพระทัย ทหารของพระเยซูเจ้าสงครามสงบเร็วไว วันนี้เสียงรบยังกึกก้องรุ่งขึ้นเสียงร้องมีชัย ถ้าใครชนะแก่มารร้ายจะได้มงกุฎชีวิตแล้วอยู่กับพระเยซู เจ้าครอบครองสวรรค์เป็นนิจ
วันนี้นะครับหัวข้อที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้อง ปรากฏอยู่ในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่8นะครับหัวข้อที่ว่าอันตรายของความชั่วร้ายครั้งที่แล้วนะครับอาจารย์ผู้เทศนาได้ พูดเกี่ยวกับเรื่องของกิเดโอนพี่น้องคงจำได้นะครับอาบิเมเลกนั้นก็เป็นบุตรชายคนหนึ่งของกิเดโอนซึ่งเป็นผู้นำ ของอิสราเอลในสมัยต่อมาแต่เป็นผู้นำที่เลวครับแล้วก็นำอันตรายซึ่งเกิดจากความชั่วร้ายของตัวเองและประชากรของพระเจ้าเข้าสู่อิสราเอลในพระคัมภีร์บันทึกว่ากิเดโอนนั้นมีลูกชาย70คนเพราะว่าเขามีภรรยาหลายคนแล้วก็ภรรยาน้อยของเขาคนหนึ่งเนี่ยนะครับ อาศัยอยู่ที่เมืองเชเคมครับอาศัยอยู่ที่เมืองเชเคมก็ให้ กำเนิดลูกชายคนหนึ่งและลูกชายคนนั้นมีชื่อว่าอาบีเมเลกและอาบีเมเลกนี่นะครับก็พยายามที่จะปกครองเมืองเชเคมโดยวิธีการที่ชั่วร้ายก็คือว่ากำจัด ฆ่าพี่น้องของเขานั่น70คนอาบีเมเลกนี่ฆ่าพี่น้องทุกคนเหลืออยู่คนเดียวก็คือโยธามซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กของกิเดโอนและหลังจากนั้นอาบีเมเลกก็ขึ้นเป็น เรียกว่าผู้วินิจฉัยนะครับหรือกษัตริย์ปกครองเมืองเชเคมพี่น้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าคำว่าผู้วินิจฉัยเนี่ยนะครับมันก็มีฐานะเปรียบเทียบเท่ากับกษัตริย์แต่ว่าความหมายผู้วินิจฉัยส่วนใหญ่ในพระคัมภีร์นะครับก็คือผู้วินิจฉัยที่พระเจ้าแต่งตั้งขึ้นแต่ว่าอาบีเมเลกนี้พระเจ้าไม่ได้แต่งตั้งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือที่มาของอาบีเมเลกซึ่งเป็นลูกชายของกิเดโอนหลังจากที่อาบีเมเลกนั้นเป็นผู้นำเชเคมเป็นเวลา3ปีก็มีการปฏิวัติเกิดขึ้นประชาชนที่อยู่ในเมืองเชเคมนะครับก็ไม่พอใจการปกครองของอาบีเมเลกเพราะว่า เขาเป็นผู้นำที่ชั่วร้ายก็เลยเกิดสงครามกลางเมืองครับแล้วก็มีการต่อต้านในทุกๆที่มีที่หนึ่งครับที่เรียกว่าเมืองเทเบสอาบีเมเลกก็นำกองทัพเนี่ยจะไปโจมตีเมืองเทเบสว่าเมืองเทเบสนั้นแข็งข้อแล้วก็บุกเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนถึงหอคอยแห่งหนึ่งเรียกว่าหอรบตรงนี้นะครับภาพที่พี่น้องเห็นอยู่ก็คือเป็นหอคอยสูงๆนะครับแล้วก็ เขาตั้งใจที่มาเผาหอคอยนี้และพระคัมภีร์บันทึกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ข้างบนนะครับเขาก็ทิ้งหินโม่แป้งชิ้นบนพี่น้องคงเคยเห็น หินโม่แป้งนะครับมันมีฐานที่อยู่ข้างล่างก้อนใหญ่หน่อยแล้วก็หินชั้นบนเนี่ยก้อนเล็กหน่อยแล้วก็หินชั้นบนเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง18 นิ้วก็เทียบเท่ากับพัดลมนะครับพัดลมขนาดกลางที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะครับพี่น้องในภาพนะครับก็แสดงให้เห็นในข้างด้านขวาเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะครับก็เอาหินโม่เนี่ยทุ่มลงมาจาก ข้างบนเนี่ยตรงหอรบปรากฏว่าทุ่มลงดีอยู่ที่ศีรษะของอาบีเมเลกศีรษะยุบกะโหลกยุบครับอาบีเมเลกรู้ตัวครับว่าตัวเองเนี่ยกะโหลกยุบแล้วนะครับจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่นานและเขาก็เลยสั่งทหารผู้ที่ถือชุดของเขานะชุดเกราะของเขาเนี่ย นะครับฆ่าเขาให้ตายเพราะว่าเขาไม่อยากที่จะให้ข่าวมันแพร่ออกไปว่าเนี่ยอาบีเมเลกซึ่งเป็นกษัตริย์เขาตายด้วยน้ำมือของผู้หญิง ทหารหนุ่มคนนั้นนะครับก็ทำตามคำสั่งนะครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ย ก็อาบีเมเลกก็ถูกฆ่าตายหลังจากที่อาบีเมเลกตายแล้วครับอิสราเอลทั้งหลายก็เห็นว่า เขาตายแล้วเขาไม่มีผู้นำแล้วต่างคนก็ต่างกลับบ้านและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาบีเมเลกซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่นำความชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาในประชากรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่าความชั่วร้ายที่อาบีเมเลกเนี่ยนำเข้ามานะครับแล้วมันเกิดอันตรายต่อประชากรของพระเจ้าเนี่ยเป็นอย่างไรพระวจนะของพระเจ้าในผู้วินิจฉัยนะครับในบทที่8และบทที่9บทที่8เนี่ยตอนปลายๆนะครับบทที่9ทั้งบทเนี่ย ก็จะมีคำอุปมา ซึ่งถือว่าเป็นคำอุปมาแรกในพระคัมภีร์เลยนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าอันตรายแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากประการแรกครับการละทิ้งความเชื่อการละทิ้งความเชื่อของคนที่ไม่รู้จักขอบพระคุณถ้าเราจำได้นะครับ ตอนที่กิเดโอเนี่ยพระเจ้าประทานชัยชนะกับเขาด้วยผู้ชายเพียง300คนเท่านั้นมือหนึ่งนะครับถือคบเพลิงมือหนึ่งเนี่ยถือแตรไม่มีดาบนะครับไม่มีหอกไม่มีอะไรที่เป็นอาวุธมีภาชนะเครื่องปั้นดินเผาซึ่งเป็นเหยือกแต่ว่าชัยชนะก็เกิดขึ้นได้เมื่อชัยชนะเกิดขึ้นอิสราเอลแทนที่จะขอบคุณพระเจ้าสำนึกในพระคุณของพระเจ้ารู้จักที่จะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยเหลือเขาแต่ความชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาอยู่ในประชากรของพระองค์พวกเขากลับทิ้งพระเจ้าและหันไปกราบไหว้รูปเคารพในพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่8ข้อ33นะครับบันทึกบอกว่าเมื่อกิเดโอนสิ้นชีวิตแล้วคนอิสราเอลก็หันกลับไปเล่นชู้กับพระบาอัลทั้งหลายถือว่าบาอัลเบริตเป็นพระของพวกเขาบาอัลเบริตนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์มีเรื่องเกี่ยวกับทางเพศนะครับเช่นเดียวกับ โลกในทุกวันนี้โลกทุกวันนี้แสวงหาความอุดมสมบูรณ์แสวงหาวัตถุนิยมเป็นที่ตั้งความสัมพันธ์ทางเพศนะครับ ในเรื่องของเพศเนี่ยเสื่อมทรามลงเรานิยมความสะดวกสบายที่เรียกว่าสุขนิยมนะครับชนชาติอิสราเอลซึ่งชนชาติของพระเจ้า มีนิสัยขี้ลืมครับเมื่อเขาอยู่ใน comfort zone เมื่อเขาอยู่ในความสุขสบายเมื่อเขา เชื่อในเรื่องสุขนิยมในข้อต่อมาผู้วินิจฉัยบทที่8ข้อ34นะครับบอกว่าคนอิสราเอลไม่ได้รำลึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของตนผู้ทรงช่วยของหลายให้พ้นมือศัตรูรอบด้านเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับและอาจจะเกิดขึ้นกับเราบางคนในทุกวันนี้เราลืมที่มาของเราครับเราลืมว่าอดีตเนี่ยเป็นยังไงพระเจ้าช่วยเรามาแล้วเรามาถึงทุกวันนี้ได้อย่างไรผมอยากยกตัวอย่างนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขามีทาสเขามีสงครามกลางเมืองอเมริกาก็ได้หยุดระบบทาสยุติสงครามกลางเมืองและมิหนำซ้ำยังชนะสงครามโลกครั้งที่2แต่เขาขอบคุณพระเจ้าหรือเปล่าครับกลับกลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือว่าเขาไล่พระเจ้าออกจากโรงเรียน ของรัฐบาลทุกแห่งโรงเรียนรัฐบาลทุกแห่งเดิมทีนั้นสอนเรื่องพระคัมภีร์สอนเรื่องพระเจ้าสอนให้เด็กอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระเยซูทรงสอนในประวัติศาสตร์ของอเมริกานะครับปี 1647 เนี่ยมีคริสเตียนที่รักพระเจ้ากลุ่มหนึ่งเขาเรียกตัวเองว่าเป็นพวก Puritans พวก Puritans นะครับเริ่มระบบโรงเรียนของรัฐบาลเป็นครั้งแรกในอเมริกาแล้วก็เขามีข้อกำหนดหรือมีเงื่อนไข3อย่างครับเรื่องแรกครับก็คือว่าครูนะครับคริสเตียนนะครับผู้ทรงคุณวุฒิกำหนดอัตราส่วนคือครู1คน สอนเด็ก50ครอบครัวแล้วก็โรงเรียนให้มี1แห่งในทุกๆเมืองก็คือ1ต่อ100ครอบครัวและก็ประการที่3สำคัญมากก็คือใช้พระคัมภีร์เป็นหลักสูตรแกนกลางและโรงเรียนเหล่านี้ครับสนับสนุนจากเงินภาษีในสหรัฐยิ่งไปกว่านั้นนะครับมีการก่อตั้งมหาวิทยาลัย 88% นะครับของมหาวิทยาลัยแรกสุดของอเมริกาเนี่ยครับก่อตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการประกาศพระกิตติคุณของพระเยซูไม่ว่าจะเป็นฮาร์วาร์ดไม่ว่าจะเป็นเยลไม่ว่าจะเป็นปรินสตันและยังมีมหาวิทยาลัยเยอะแยะมากมายนะครับที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อฝึกอบรมผู้รับใช้พระเจ้าสอนศาสนศาสตร์นะครับสอนเรื่องราวของพระเจ้าระดับมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างคนนะครับเพื่อสร้างคนที่จะมารับใช้พระเจ้ามิชชันนารีที่เข้ามาเมืองไทยนะครับมิชชันนารีที่ก่อตั้งคริสตจักรไมตรีจิตนะครับในสมัย180กว่าปีที่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจบมหาวิทยาลัยระดับดังๆนะครับที่เรียกว่า Ivy League นะครับมาจากอเมริกาทั้งสิ้นอยากให้พี่น้องได้มีโอกาสดูนะครับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งคือมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกแห่งหนึ่งคือเพนซิลเวเนียนะครับอาคารหลังแรกที่สร้างขึ้นของมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนั้นคือสถานที่ที่เดิมทีนั้นประชาชนชาวอเมริกันนั้นมาฟังคำเทศนาของศาสนาจารย์จอร์จวิทฟิลด์ครับตามภาพนี้นะครับก็คือเป็นรูปปั้นระลึกถึงศาสนาจารย์วิทฟิลด์ศาสนาจารย์วิทฟิลด์นะครับเป็นนักเทศเป็นผู้อภิบาลเป็นศิษยาภิบาลนักเทศประกาศที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดคนหนึ่งของอเมริกาแต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับณปัจจุบันนี้ฮาร์วาร์ดเยลปรินสตันและอีกหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับได้หลุดออกจากการประกาศพระกิตติคุณเรียบร้อยแล้วและยังสอนวิชาที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าและเชื่อว่าไม่มีพระเจ้าด้วยซ้ำพี่น้องจะเห็นประเทศที่รักพระเจ้านะครับเขาตอบสนอง เขามีความสะดวกสบายจนกระทั่งเขาลืมพระเจ้าทำผิดศีลธรรมและลูกหลานของเขาเนี่ยละทิ้งความเชื่ออย่างเห็นได้ชัดเมื่อไม่นานมานี้ครับมีการประชุมที่สหรัฐเนี่ยมีคนไปร่วม 2,200 กว่าคนและ1ใน3ของ 2,000 กว่าคนนี่นะครับเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นศิษยาภิบาล ทั่วประเทศสหรัฐภายใต้หัวข้อว่าการจินตนาการพระเจ้าใหม่ภาษาอังกฤษใช้ว่า reimagining God ก็คือจินตนาการพระเจ้าใหม่มีการพูดถึงเรื่อง ตรีเอกานุภาพในเชิงเหยียดหยามครับยังมีการดูถูกเรื่องของการทรงไถ่ของพระเยซูบนไม้กางเขนแล้วสิ่งที่เขาสอนก็คือว่าให้ฟังเสียง พระเจ้าที่อยู่ในตัวเราเพราะว่าเราคือพระเจ้าเองนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณ10กว่าปีที่แล้วนี่เองแสดงว่าคริสตจักรนะครับ ได้ละทิ้งคำสอนหลักที่สำคัญไปแล้วมีคริสตจักรที่อเมริกาไม่มากเท่าไหร่นะครับที่ยังดำรงอยู่ในความคำสอนที่ถูกต้องพี่น้องครับสิ่งที่ท้าทายคริสตจักรไมตรีจิต ท้าทายศาลาธรรมสถานประกาศคริสตจักรลูก mission ของเราในทุกวันนี้ก็คือการที่เราจะต้องรักษาหลักข้อเชื่อที่สำคัญและถูกต้องต่อไปครับเราต้องสอนลูกหลานของเราให้สำนึกในพระคุณรู้จักขอบพระคุณและมีความเชื่อเหมือนอย่างในพระคัมภีร์มีคนพูดอย่างนี้ครับว่าที่อเมริกานี่ดีมากๆเลยผมเด็กๆนี่ผมจำได้เพราะว่าที่อเมริกานี่มีพระเจ้าแต่ก็มีคำพูดต่อมานะครับบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่อเมริกาหยุดที่จะให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าอเมริกาก็จะหยุดที่จะยิ่งใหญ่พี่น้องครับหลักความจริงจากพระวจนะของพระเจ้านะบอกว่าผู้ที่ได้รับมาก จำเป็นที่จะต้องถูกเรียกใช้มากหมายความว่าคริสตจักรของเรานะครับได้รับพระพรเยอะแยะมากมาย180กว่าปีที่ผ่านมาเราได้ ให้อะไร นะครับที่จะว่าจะถูกเรียกเอาจากคนคนนั้นมากเราคิดไหมครับว่าคริสตจักร ที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจนถึงขนาดนี้ พระเจ้าต้องการอะไรจากเรามากกว่านี้อีกเราต้องแสวงหาการทรงนำของพระเจ้าและพระทัยของพระองค์ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับเราก็จะเหมือนกับอเมริกาเหมือนกับอิสราเอลในสมัยของอาบีเมเลกขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ